สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ จะเอา วิธีการเปลี่ยนประตูของพ่อชิดนะคะมาให้ชมคร่าวๆนะคะ พอดีว่าบ้านนะคะ เราซื้อบ้านมือสองต่อจากเขาอะค่ะ แล้วเขาทาสีทับไว้ บ้านมีปลวกขึ้นค่ะ ปลวกขึ้นตรง เขาเรียกว่าอะไรนะ ประตูบ้านนะคะ มันเป็นไม้ค่ะ ปลวกเจาะ เราเพิ่งมาสังเกตเห็นเมื่อสองสามปีผ่านไปอะค่ะ สังเกตเห็นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่ามันมีปลวกขึ้นบ้าน เราก็เลยรื้อ วงกบประตูอะค่ะ รื้อออกหมดเลย แล้วก็ เปิด YouTube ค่ะ หาซื้อประตู ยู พี วี ซี อะค่ะ มาเปลี่ยนประตูพ่อชิดทำเองอะค่ะ เพราะว่า เราไม่มีเวลามาเฝ้าช่าง เราต้องไปทำงานประจำอะค่ะ พอเวลาช่วงเย็นหรือเสาร์อาทิตย์อะค่ะ เขาก็จะซ่อมประตูเขาเอง แล้วก็หาซื้อวัสดุ มาทำประตูเองอะค่ะ ก็ใช้เวลาเป็นอาทิตย์อะค่ะ กว่าจะเสร็จ เดี๋ยวซื้ออันโน้นมาขาดอันนี้ ซื้ออันนี้มาขาดอันนั้นนะคะ ทำกันไปเรื่อยๆช่วยกันสองคนนะคะ ลองมาชมดูนะคะว่าจะสำเร็จไหม เพราะว่าไปซื้อประตูมาค่ะ ประตูเล็กกว่า เล็กกว่าอันที่มันมีอยู่เดิมอะค่ะ แล้วเราแก่แล้วด้วย เราก็เลยคืนไม่ได้อะค่ะ ก็เลยต้องแบบก่อผนังเพิ่มอะค่ะ คือเราก็แจ้งกับพนักงานขายแล้ว แต่ว่าน้องเขาก็บอกว่า น่าจะได้ แต่พอเราซื้อมาแล้วมันเล็กเนี่ยค่ะ ขนาดมันเล็กกว่า วงกบประตูเดิมอะค่ะ ก็เลยจะต้องก่อผนังเพิ่ม ก็ต้อง เสียเวลาไปอีกอะค่ะ ก็มาชมกันดูนะคะว่าจะสำเร็จไหมอะค่ะ ค่ะตอนนี้เราก่อผนังเพิ่มนะคะ เราลืมใส่เหล็กอะค่ะ เพื่อให้ผนังแข็งแรงอะค่ะ ก็เลยไปซื้อเหล็กมาใส่เพิ่ม ก็พยายามให้มันแบบว่าฉาบให้ได้อะค่ะ ก็มาเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะว่าประตูจะออกมาเป็นยังไงอะค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ ประตูใหม่ฝีมือพ่อชิดนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวงานต่อไปอะค่ะ ก็จะเปลี่ยนผนังบ้านใหม่อะค่ะ เปลี่ยนสีใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ